ครับสวัสดีตอนเย็นครับ ช่อง บ่าวข้าวต้มมัดพาเที่ยวพาเฮ็ดพาทำครับ วันนี้ พามา ชมสวน จะเรียกว่าสวนก็ไม่เชิงครับเพราะว่า เพิ่งหัดทำครับ <laughs> เพิ่งหัดทำกับ ทุนที่ค่อนข้างมีจำกัดครับทำไปทีละเล็กทีละน้อยครับ กับแปลงของตัวเองครับที่ ลงทุนปลูกนะครับลงทุนปลูกที่เห็นนี้เป็นทุเรียนครับ กับหลายๆคนที่ คิดจะปลูกทุเรียนครับ อย่าเพิ่งถอดใจครับเพราะว่า บางต้นก็ออกมาดีบางต้นก็ออกมาดีโดยเฉพาะช่วงปีแรกๆครับช่วงปีแรกๆของผมนี่แทบจะไม่เห็น การเจริญเติบโตของต้นเลยครับ ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกพร้อมกันนะครับที่ผมบอกว่าการปลูกทุเรียนนั้นอย่าเพิ่งถอดใจนะครับสำหรับหลายๆคน เพราะว่าบางคนนั้นเขามีประสบการณ์ นะครับมีประสบการณ์กว่าที่เขาจะ ทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ก็ เก็บความรู้มาเยอะเหมือนกันผมก็คิดว่ามันไม่แปลกครับเพราะว่า ต่างพื้นที่ ต่างดิน ต่างสภาพอากาศ จะนำทฤษฎีของใครมาใช้ ไม่ได้ครับ เราต้องเรียนรู้เองแล้วก็ทำเองลองเองครับอย่างต้นนี้ครับผมปลูกกับพร้อมกับต้นเมื่อกี้นะครับ ก็แทบที่จะ ใหม่ๆแทบจะ ยอดแทบจะไม่เดินเลยครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ปุ๋ยใส่เหมือนกันน้ำลดพร้อมกันนะครับแต่ก็ไม่เจริญเติบโตนะครับ ยังไม่มีระบบน้ำนะครับยังไม่มีระบบน้ำถามว่าผมลดแบบไหน น้ำฝนเป็นหลักครับแล้วก็ใช้การ บรรทุกน้ำ นะครับบรรทุกน้ำแล้วก็ นำมาลดนะครับนำมาลดที่ไร่นะครับ นำมาลดที่ไร่นะครับน่าจะเป็นต้นที่สูงแล้วก็เติบโต กว่าเพื่อนในสวนนะครับ เท่าที่มีอยู่นะครับเห็นป่ารกๆตรงนี้นะป่ารกๆตรงนี้ผมลงสับปะรดไว้ครับแต่ไม่ได้เอาหญ้าครับ นะครับ สังเกตว่าจะมี สับปะรดให้เห็นอยู่ <laughs> สังเกตดีๆครับ มียอดสับปะรดให้เห็นอยู่เนี่ยครับสับปะรด นี่ครับสับปะรด ก็ ปลูกไว้ให้เขาดูแลตัวเองครับ ให้เขาดูแลตัวเองนะครับ สภาพ น้ำขาดไปฝนทิ้งช่วงไป เดือน เศษๆครับก็ทำให้ต้นไม้ของผม แทบจะหยุดหรือชะงักเลยครับโดยเฉพาะช่วงที่ เขากำลัง เดินยอดนะครับเดินยอดรอบที่2นะครับสำหรับทุเรียนสำหรับปีนี้นะครับหลังจากที่ต้นปีนั้น ยอดเขาเริ่มแทงครั้งหนึ่งแล้วนะครับนำนี้มาครั้งที่2นะครับ ต้นนี้เหมือนกันครับยอดเขาก็เริ่ม ที่จะแทงขึ้นแล้วนะครับ แทงผมก็ใช้ปุ๋ย คอกนะครับปุ๋ยมูลสัตว์นี่แหละครับโรยรอบๆโคนต้นนะครับ ทำการทำโคกเหมือนกับ ต้นอื่นๆนะครับโดน รากขาดมั่งนะครับรากขาดมั่งนะครับ ก็เสียดายก็เสียดายครับแต่ ลองครับลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเพราะว่า แต่ละส่วนนั้น ผมคิดว่ามีเทคนิคที่แตกต่างกันแล้วก็นำของแต่ละส่วนนั้นมาใช้ทั้ง 100% ไม่ได้ครับเราต้องมาปรับเปลี่ยนกันนะครับ ตัวนี้ก็ยอดก็เพิ่ง แทงนะครับแทงยอดมารอบที่2ครับสังเกตว่า ยอดตัวนี้เริ่มจะยาวนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับเริ่มจากตรงนี้มานี้ครับ ก็ประมาณคืบกว่าๆนะครับ ก็ศัตรูก็มีบ้างครับนี่ครับเจอแล้ว ครับ เพี้ย ไก่แจ้ ครับ ผมไม่ได้เดินลงสวนหลายวันแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสวนโดยรอบๆของผมนะครับ ถามว่าสวนผมปลูกแต่ทุเรียนไหมไม่ครับ ครั้งแรกผมลงทุเรียนเหมือนกันครับลงทุเรียนเกือบเต็มพื้นที่นี่ประมาณ เกือบ100ต้นนะครับ ทุนน้อยครับค่อยๆลงไปต้นนี้ก็เริ่มยอดเริ่มพุ่งครับก็ประมาณ คืบครับคืบกว่าๆแล้วนะครับยอดกำลังเดินสวยเชียวครับ ยอดกำลังเดินสวยนะครับต้นนี้ นี่ครับ ส่วน หนาวที่ผ่านมามันหนาวเยอะครับทุเรียนก็เลย ทุเรียนเละเล็กนะครับก็เลย เละเลยครับ กลายเป็น ปัญหาสำหรับคนทุนน้อยอย่างผมเลยครับเพราะว่าระบบน้ำเราไม่มีไม่พร้อมอย่างหนึ่งละนะครับแล้วก็สภาพอากาศที่มันแปรปรวนครับหนาวบ่อยครับในพื้นที่ ก็เลย ทุเรียนก็เลยตายไปเยอะครับตายไปเกือบครึ่งของสวนครับผมก็เลยนำตัวนี้ครับ อะโวคาโดครับมาซ่อมแล้วก็เราก็มาปลูกแทนครับ ตอนนี้ก็กำลัง เติบโตได้ดีครับ กำลังแทงยอดเชียวครับตัวนี้ ครับ ก็ ลองทำไปนะครับสำหรับใครที่คิดจะทำการเกษตรนะครับ ก็ มีพืชหลายๆอย่าง ตามสภาพพื้นที่ที่ อยากปลูกหรืออยาก ทำนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ผม ขนาดไม่มีระบบน้ำไม่มีระบบน้ำก็มาอาศัย น้ำฝนเป็นหลัก แล้วก็ถ้าฝนทิ้งช่วงไปเยอะนะครับ ก็จะ บรรทุกน้ำนะครับ เอารถบรรทุกน้ำแล้วก็มาเปิดใส่บัวแล้วก็ หิ้วนะครับ หิ้วออกมาลดตาม ต้นต่างๆนะครับ ต้นนี้ก็กำลัง ยอดเดินดีอีกต้นนึงนะครับ เอาครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนที่คิดจะทำสวนกันแล้วกันครับ ก็ฝากช่องของบ่าวข้าวต้มมัดนะครับ พาคิดพาทำ ลองดูครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ขี้วัวที่ผมใส่ไว้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า หรือ หากมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ กดติดตาม ช่องของบ่าวข้าวต้มมัดด้วยนะครับ จากกันไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ